สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รีบโกยก่อนสงกรานต์ท่านที่เกิดลัคนาราศีตุล เปิดดวงประจำปี 2567 โดยโหรฟองสนาน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ หากท่านไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามรับชมได้ที่เพจของโหรฟองสนานจามอนจันทร์เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลยังอยู่ภายใต้อิทธิพลการทำหรือว่าสู้อะไรแล้วได้เพียงกลางๆ แต่ก็ยังมีแรงฮึดตลอดทั้งปี ให้ระวังว่าต่อไปกับอาการของการแตกแยกกับพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิท รวมทั้งการยุ่งยากมรดกทางการเงิน รวมทั้งลูกหรือว่าแฟนป่วย บางคนต้องเจออำนาจลึกลับ ตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป หัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก ต้องงัดกลยุทธ์ทุกอย่างเข้ามาสู้นะคะ ตลอดปีใหม่ 2567 นี้ เหตุการณ์ใหญ่ๆที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดกับท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลมีดังต่อไปนี้ค่ะ ตลอดทั้งปีให้ระวังการแตกแยกพี่น้องรวมทั้งเพื่อนสนิท หรือบางคนก็จะยุ่งยากมรดก ยุ่งยากเรื่องการเงิน ลูกหรือว่าแฟนป่วย หรือถ้าบางคนออกแนวดีก็จะได้แฟนแดนไกล หรือบางคนเจอประสบการณ์จากอำนาจลึกลับ ลูกหรือว่าแฟนป่วยได้นะคะ เกณฑ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 และจะยาวไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2572 รวมระยะเวลาเกิดแล้ว รอเกิดทั้งหมด 7 ปี โดยไม่จำเป็นว่าต้องเกิดตลอดเวลา เช่น พี่น้องรำคาญเพราะว่าป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคนพี่น้องปิดทางเข้าบ้าน บางคนต้องเคลียร์มรดก บางคนถูกหักหลังเรื่องมรดก บางคนเลิกคบกับเพื่อนที่ร่วมทุนกันไปเลย บางคนทะเลาะกับเพื่อนสนิทที่ปูดความลับ เพราะทำให้เดือดร้อนมาก หรือบางคนทำลูกแล้วแท้งเสียใจมากๆ บางคนลูกป่วยด้วยโรคหายากมาก บางคนไปทำงานเจอแฟนที่ต่างประเทศ หรือบางคนเลิกกับแฟนแล้วได้แฟนใหม่เป็นต้นค่ะ ส่วนประสบการณ์อำนาจลึกลับที่เก็บข้อมูลมาเช่น บางคนนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์มาหลายปีไม่เคยเกิดเหตุร้าย แต่พอได้เกณฑ์นี้ถูกรถกระบะส่งของทึบตัดหน้า หมอจะใส่เหล็ก2แผ่นที่ขา แต่กลับต้องใส่4แผ่น แล้วขณะอยู่ที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาว่าอนุมัติเงินกู้แล้วให้ไปเซ็นสัญญา เมื่อไปเซ็นเองไม่ได้ เจ้าหน้าที่เอาให้เซ็นที่โรงพยาบาล หรือบางคนก็ไปนวดแล้วเจอก้อนเนื้อ ผลคือมะเร็ง หรือบางคนรถยางแตกหมุนหลายรอบ แล้วไปหยุดหน้าร้านเปลี่ยนยาง บางคนหมายศาลมาติดหน้าบ้านแบบไม่รู้ตัว เพราะผลของการกดไลค์กดแชร์ ซึ่งเจ้าตัวก็ลืมไปแล้วว่าทำตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นต้นนะคะ อีกทั้งตลอดทั้งปียังมีโอกาสได้หรือว่าเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็ได้ผลเพียงกลางๆค่ะ เช่นบางคนนะคะ เปลี่ยนที่ทำงานก็ได้เงินเดือนงั้นๆ บางคนได้แฟนแบบกลางๆ พาเข้าบ้านคนในบ้านก็งง บางคนลูกลงเลือกตั้งและผลได้แบบกลางๆ ไม่ชนะแต่ได้เป็นรัฐบาล บางคนเข้าสู่หน้าใหม่ด้านสุขภาพที่ต้องเดินทางชีวิตใหม่ เนื่องจากต้องระวัง เพราะมีอาหารบางอย่างที่แตะหรือว่ากินไม่ได้เลยค่ะ บางคนกู้ซื้อบ้านผ่านแต่ไม่ผ่านการกู้เพื่อปรับปรุง หรือบางคนได้ที่เรียนกลางๆเป็นต้นนะคะ แม้ว่าเกณฑ์นี้จะกดดันเรื่องกลางๆ แต่ถึงยังไงก็ยังได้ค่ะ อีกทั้งตลอดทั้งปีอารมณ์พวกท่านจะออกแนวอาการของนักสู้ คล้ายๆเห็นช้างเท่าหมู แถมสู้หรือว่าแข่งขันประมูลแล้วจะได้แม้ว่าจะได้แบบกลางๆนะคะ ภายใต้เงื่อนไขว่าจะต้องไม่คิดลบ คิดบาป หรือว่าผิดใจกับใคร บางคนลูกหรือแฟนป่วยก็ต้องแก้ปัญหาให้ ยกตัวอย่างเช่น บางคนงานเคยมีปัญหาจนจะป่วยจิต แต่ในที่สุดก็ฮึดรักตัวเอง หาทางชิ่งออกมาอย่างนุ่มนวล แล้วรับงานที่ด้อยกว่าเดิม เพื่อไม่ยอมให้จิตตกมากไปกว่านั้น หรือบางคนเสี่ยงยอมให้ลูกเล่นการเมือง ผลไม่เลิศเลอ แต่ก็ออกแนวบวกค่ะ อีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกหรือว่าเด็กๆในความดูแล รวมทั้งคนรักอาจสร้างปัญหาให้สู้ เช่น ลูกขับรถชนคน ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยคดีความ บางคนแฟนป่วย บางคนแฟนซื้อของเพลินสร้างหนี้บัตรเครดิตให้เคลียร์เป็นต้นนะคะ ซึ่งช่วงที่เหมาะสำหรับลงมือทำตามข้อต่อไปดังต่อไปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรตั้งแต่ต้นปียาวไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 เพราะความเก่งและมีปัญญาของพวกท่านก็มักจะแก้ไขปัญหาได้ ส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนชีวิต จนเกิดโชคลาภตามมา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บางคนถูกเลิกจ้างแต่ได้งานใหม่ทันที บางคนกำลังเซ็งบริษัทจัดมาก ถูกทาบทามให้ไปทำงานบริษัทใหม่ หรือบางคนคู่ครองป่วยก็ช่วยดูแลได้ หรือบางคนช่วยเคลียร์ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งในบรรดาญาติกับคู่ครองเป็นต้นค่ะ อีกทั้งสังเกตนะคะ ชีวิตจะเริ่มพลิกตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ยาวไปจนถึงสิ้นปี ทางโหรถือว่าพวกท่านดวงชะตาตก คล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก ไม่สามารถช่วยเหลือหรือว่าคุ้มครองดวงชะตาได้ บรรดาเรื่องร้ายที่รอเกิดก็จะออกแนวร้ายมาก ส่วนเรื่องแนวบวกที่ควรจะได้ก็จะไม่เกิด หรือว่าเกิดก็จะฝืด หรือว่าเข็นแห้ง แถมยังมีโอกาสได้ความผิดจนจิตใจเหมือนพ่ายแพ้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนถูกบริษัทเดิมฟ้องร้อง หรือบางคนถูกตั้งกรรมการสอบ บางคนต้องขึ้นศาลเป็นพยาน ทั้งๆไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในคดี บางคนคู่ครองลงทุนพลาดมหึมา ต้องช่วยรับภาระ หรือบางคนส่งคนป่วยเข้าโรงพยาบาล เจอการรักษาแบบแยกส่วน คนป่วยอาการหนักกว่าตอนเข้าไปเป็นต้นเลยค่ะ แต่เกณฑ์นี้สำหรับบางคนอาจจะออกแนวดีก็คือ ได้มรดก ได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้ค่าชดเชย ได้ประกันภัยประกันชีวิตแบบไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งหลายคนก็บอกทางโหรฟองสนานไปว่า ไม่อยากได้อาการนี้ เพราะก่อนจะได้ต้องสูญเสีย หรือไม่บางคนอาจจะยิ่งฟลุก ก็จะออกแนวเรื่องร้ายสงบให้ชั่วคราว เรื่องดีๆที่รออยู่ก็จะโงหัวเกิดขึ้นได้ ซึ่งทั้งสองกรณี หมอดูประจำตัวพวกท่านจะสามารถบอกพวกท่านได้นะคะ กล่าวโดยสรุป ปีใหม่ 2567 ให้ระวังอาการแตกแยกพี่น้อง รวมทั้งเพื่อนสนิท หรือบางคนจะต้องยุ่งยากมรดก รวมทั้งการเงิน แฟนหรือลูกๆป่วยได้ รวมทั้งสร้างปัญหาให้ด้วยได้นะคะ แล้วก็อาจจะเจออำนาจลึกลับทำให้อัศจรรย์ใจ แล้วตลอดทั้งปียังได้หรือว่ามีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ หวังผลได้ในระดับกลางๆ แต่อารมณ์สู้จะเกินร้อย ซึ่งคงได้ใช้ประโยชน์มากในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป ที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนักค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงจากคำทำนายของโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย โหรฟองสนานจามอนจันทร์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ